ผมไหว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 เอากูรอดในชีพไปเลยนิดเดียวเอง
หลบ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 อ้าวอ้าวโอ้ยอย่ายิงผมพี่เฮ้ยเฮ้ยมันมีปืนด้วยว่ะมันมีป้อมปืนในการแล้วมึงโดนอันตีกูไปดิว้ายิงถล่มยิงถล่มยิงถล่มไอรอนแมนยิงถล่ม
จีหมด สวย
สวัสดีครับทุกคนแฟนมาเวลรวมพลนะ เบี้ยววันนี้เนี่ยไม่ได้มาแบบเล่นๆตลกปกฮานะคุณผู้ชมนะเพราะ Marvel Rivals เนี่ยเขาประกาศเข้าสู่ซีซั่น สองจุดห้า แบบยิ่งใหญ่เต็มตัวเลยครับจัดเต็มทั้งฮีโร่ใหม่แผนที่ใหม่ skill team-up แบบโคตรสุดสำหรับใครที่ไม่รู้จัก Marvel Rivals ฟังแล้วแบบอะไรอ่ะรู้จักแต่ Marvel เฉยๆนี่คือเกมแนว hero shooter คุณผู้ชมเล่นฟรีใน Steam วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดู Ultron ครับผมจะเล่น Ultron ให้คุณผู้ชมดูตัวใหม่ล่าสุดสายกลยุทธ์ครับผู้เชี่ยวชาญด้านการบินครับยิงแสง Encephalo Ray และติดตั้งโดรนรักษาให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยคุณผู้ชมบอกเลยตัวนี้มีแววโดน nerf สูงครับเพราะมันโกงมากและนี่คือแผนที่ใหม่คุณผู้ชม Arakko นะครับงานภาพเนี่ยอย่างสวยเลยคุณผู้ชมแถมมีช็อตเท่ๆด้วยเหมือนหลุดเข้าไปในจักรวาล X-Men feel นั้นเลยสาย high ground โซนนิ่งนะครับผมหรือว่า Hidden Path เนี่ยต้องมันแน่ๆครับและระบบ team-up ที่ผมบอกไปคุณผู้ชมพลัง buff นะครับเพิ่มความสามารถพิเศษให้กับฮีโร่โดยครั้งนี้เนี่ยนะครับผมได้เพิ่มมาหกคู่ใหม่เลยอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย Ultron กับ Iron Man เนี่ยนะครับผมจะได้รับ buff Stark Protocol ฮะและที่พลาดไม่ได้เลยเนี่ยมีกิจกรรมแจก skin นะครับผม Hawkeye Binary Arrow ครับแจกยาวๆจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า ครับใครที่กำลังมองหาเกมแบบเล่นกับเพื่อนแล้วยิ่งเป็นมาเวลเนี่ยเราเล่นแล้วเราอินเนี่ยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยคุณผู้ชมกายหงิดน้องรัก
ครับพี่ชาย
วันนี้กายจะต้องจับคู่หูดูโอกับพี่ว่ะพี่เป็น Ultron และน้องเนี่ยจะต้องเป็นไอรอนแมนว่ะ
ผม ยินดีอยู่แล้วพี่เคยได้ยินป่ะรักนะสามพัน
แต่ว่าในเรื่องอ่ะคือ Ultron เนี่ยมันถูกสร้างมาโดยโทนี่สตาร์กไงก็คือจ่าวิทย์นั่นแหละแล้วมันเหมือนว่างองแงใช่ป่าวะมันคือจ่าวิทย์ป่าวะ
อ่ะ ผมไม่แม่นว่ะพี่แต่มันคือ เอ ไอ ของ Iron Man
อ่ะใช่ถูกต้องมันคือ เอ ไอ แล้วมันก็แบบวิวัฒนาการตัวเองมาเป็น Ultron มาเป็นตัวชั่ว
ผมไม่รู้อะแต่ตอนนี้ผมกำลังเข้าเส้นเลยเกมแม่งโคตรมัน
ใช่เหรออัน อันนี้คือกายเข้าเข้าเข้าลึกเลยเหรอตอนเนี้ย
มาเวลอะไรวะ ก็ไม่ไม่ลึกมากพี่ดูเลเวลผมดิเลเวลสามพี่เลเวลหนึ่งมากกว่าสองเวล
<laughs>
ผมเพิ่งไปเล่นกับทีมงานมาผมเห็นทีมงานมันติดเกมนี้แต่ว่าพอลองเท่านั้นแหละมันจัด
ใช่เหรอ เดี๋ยวโดนกูกูเข้าเลยกูจับเลย อันนี้กายต้องสอนพี่นะคือพี่แบบพี่ศูนย์เลยน้อง
โอ้โหถ้าพี่ศูนย์ผมสอง
อ๋อกลายเป็นไอรอนแมนอู้ตัวละครมันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยจะมีอ่ามีด็อกเตอร์สเตงด้วยนะครับกัปตันอเมริกาอู้เป็นตัวที่คุ้นหน้าคุ้นตาหมดเลยนะเนี่ยมีทอด้วย
ใช่นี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 ่ มีหมดเลย
อืมเจ๋งว่ะ
มาแล้วพี่มาแล้ว
ใช่เหรอไหนไหนกูยังไม่มาเลยกาย
ไงเอาพี่โหลดช้าเขากาก
กูไม่ได้กา <laughs> ทำไมกูยังไม่มาวะ
One!
อ๋อมันมีคนเล่น Ultron แล้วไอ้กาย
You have to stop them from securing the mission area.
เอาเหรอ
นี่กูทำไงดีวะเนี่ยกูเลือกฉลามเหรอไอ้กาย
อ๋อ
Ultron มีคนเลือกแล้วกูกลายเป็นฉลาม
<laughs>
ดูกูดำน้ำดิ เฮ้ยตัวเป็นคนน่ารักเลย เฮ้ยน้องพี่ขอเล่น Ultron ได้ไหมน้องเอ๋ยพี่เตรียมมาไอ้กายกูเจอกูเจอไปแมนหุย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 
ไอ้เหี้ยโคตรฮา
ไอ้ไอ้กับอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ โอเค
ผมยัง
อ๋อถ้าอ๋อถ้าฉลามนี่อีคือฮิวใช่ป่ะกายกูฮิวให้มึงได้ด้วยว่ะ
เอ้ยออกมันก็ feel support เหมือนกันนี่หว่า
ใช่ใช่ใช่นี่นี่เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
ตอนนี้เป็นไอ้หลามไปก่อนแล้วกัน
กายเพียบเลยหน้ากูเพียบเลยน้อง
ผมเก็บหมดผมเก็บหมดเทพการดับเบิลหลามเอาหลามหลามเป็นศพ
กูตายไปนานแล้วไอ้เวรว่าทำไมคนเล่น Ultron เยอะจังวะ
ใช่ผมบอกแล้วว่าตัวต้องรีบเลือกแบบตัวมันแบบดีตัวมัน meta จัดอะ
อ๋อกูตอดได้กายกูตอดมันได้กาย
ใช่
ไอ้ยฉลามอยากโกงอย่างเวอร์
ไอ้หลามมันชอบงับคุณ ใช่เหรอฉลามโกงเลยเหรอ
อ้าอ้ามันลงกูกาย
มาผมบินมาแล้วพี่ผมบินมาแล้ว
หลัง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 ไปแมนหลังไปแมนไปแมนมาหลังหลังหลัง
ไหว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 ตีอยู่ตีอยู่ตายหนึ่งตายสองตายสอง
ไปแมนไปแมนหลังไปแมนหลังไอ้กายไปแมนหลังไอ้เหี้ยโดดเป็นลิงเลยโดดเป็นลิงเลยกูไม่ใช่แมงมุมเลยสัตว์
ผมขอโทษพี่ ผมมาแล้วผมล้วงผมล้วงเขาไปล้วงไปแมน
กูหิวกูหิวมึงกายกูหิวมึงกูหิวมึง
ผมช่วยโลกีอยู่ผมตาย
มันไปไหนวะ เดี๋ยวกูตอดไงแล้วโดนกูตอดหลังโดนกูตอดหลังแค่แรกกูตอดหลังกูตอดหลังกูกายเหี้ยฉลามยักษ์มันโอ้ยกูโดนทุบกูโดนทุบโอ้โห
ปิมจังเอาหน่อย สวยพี่สวยสวยปิมจัง <laughs>
เกมเกมไม่อย่างมันเลย
ไล่มันมันมาก
ไม่แล้วมันเป็นตัวละครมาเวลไงที่เราอินอยู่แล้วไง
อุ้ยอุ้ย ใช่ใช่ใช่
ไอ้กายกูหิวมึงกายกูหิวมึงกายกูหิวมึง
มันมี ulti ด้วยนะพี่ สวยสวยสวยเฮียหลามอยู่ได้เฟี้ยวจัดพี่พี่ไอหลามเหมือนจะมีแค่ใน comic ป่ะผมไม่เคยเห็นหนังมันเลย
ใช่กูก็ไม่เคยเจอแม่งเหมือนเนี่ย อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ๋อเฮ้ยไอ้ตัวพี่มันเป็น
<laughs>
feel heal อะแต่พี่ตายโหงว่ะ
อุ้ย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  ulti ได้แล้วว่ะโอ้โหตายหมดเลย
พี่ตายว่ะน้อง อันนี้คือตามภารกิจเราต้องทำอะไรอะ
ผมยังงงอยู่อ่ะเหมือนเราต้องปกป้องรถป่ะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเราเป็นฝ่ายรุกหรือฝ่ายรับ
อ่าฮะอ่าฮะป้องกันนี่มันบอกว่าป้องกันแสดงว่า
อ่ะงั้นเราต้อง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 ป้องกันไม่ให้มันดันรถมาป่ะ
โอเคโอเคเข้าใจแล้วกายกายกายดันรถไอ้กายไอ้กายดันรถไอ้กายกูตายกูตายอ้าว
แต่ผมโดนล้วงผมโดนล้วงผมโดนล้วงผมบินหนีเป็นหมา
ดำน้ำไอ้เชี่ยนี่แม่งขี้โกงชิบหายเลย
ตอนนี้ทีมเราได้เปรียบหรือเสียเปรียบผมดูไม่เป็นว่ะพี่ แต่เหมือนจะเสียเปรียบดูอย่างทรงแล้ว
ฝั่งของเราเสียเปรียบตอนนี้มันบุกมาแบบรัวๆกาย
โอ้ เราแพ้ไวมากตานี่ถือว่าลองถือว่าลองให้พี่ปิมได้ลองเดินว่าเกมมันแบบขยับตัวยังไง
นี่คืออะไรนี่คืออะไรเนี่ยอันนี้คือเราแพ้แล้วเหรออ๋
คือเรา defeat แล้วพี่
อทีมกูเล่น Ultron เองกูโมโหละ
พี่ดูดีมันได้ เอ็ม วี พี ด้วยเอาตอน
มึงไม่ได้เก่งหรอกตัวมันโกงไอ้เวน นี่กูเป็นฉลามกูเป็นหมาเนี่ยกูเหมือนหมามากกว่ากาย
ต่อต่อพี่ เอาไปหนึ่งไลค์ผมให้
<laughs> ไอ้เหี้ยกดกันเองเหรอกดกันเองเหรอขอยกกายกูขอยกว่ะ
มันมันผมกี่ยกก็ได้เพราะเข้าเส้นจากตอนเนี้ยวีเฮลเฮเว่น
คืออะไรอ่ะอันนี้ด่านเหรอ
ด่านด่านมันสุ่มมันสุ่มเป็นฐานไฮด้า
อ๋อ โอเค อุ้ย
พาตูริส
กูเรียบเลือกเลยกูเรียบเลือกกูเรียบเลือก
เรื่องด่วนพี่เรื่องด่วน
กูเลือกกูยืนยันเลยอ่ะกูได้เอาตอน
เจอไหมเจอไหมเจอไหมโอเคมาแล้ว combo พี่น้อง
กูได้เอาตอนละกาย
เอ ไอ ปิมกับไอรอนกายพี่พี่เอาเมาส์ไปล่างตรงใต้วินาทีเห็นป่ะมันจะขึ้นบอกเป็น combo ของตัวพวกเราโปรโตคอสตาร์คเห็นป่ะ
อ๋อ กายจะบวก damage เพิ่มห้
ใช่ส่วนพี่จะเพิ่มอะไรก็ไม่รู้ยาวๆเลยน่ะ
โอ้โหไอรอนแมนใช้เทคโนโลยีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม
ใช่ใช่
อ๋อดีว่ะดีแสดงว่าการเลือกตัวก็สำคัญนี่เพราะมันจะ
ใช่แล้ว
combo กัน
สำคัญใช่ส่วนมากมันจะอิงจากความสัมพันธ์ในหนังใน comic
อ๋อ ใช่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 เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
ชอบช่วงเข้าด่านมันมากแม่งภาพโคตรสวย
ดิ แล้วกูมาแล้วเอาตอนว่าตื่นเต้นว่ะกาย
ไปไปลุยลุยลุย ไปลุยลุย เอ ไอ ของผม เอ ไอ ไกอิด
มาแล้ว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 
ไปทำ PRIMKUNG
ไอ้กายกูใส่โดนไปที่มึงไม่รู้ทำไปทำอะไรได้กูใส่โดนไปที่มึงแล้วกาย
อุ้ย รู้สึกมีพลังกูเข้าเลยครับนำแทงเลย
กูบินตามไอ้กายช้าหน่อยช้าหน่อย
<laughs> ไม่มาแล้วมันบอกให้เราโจมตีเสา
โอเคโอเคโอเค
เจอแล้วเจอแล้วเต็มเลยเต็มเลยศัตรูเยอะมาก
อุ้ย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  อุ้ยแรงจัดแรงจัดอุ้ยแรงจัด
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยแรงจัดพี่จีมันพี่จีมันน้องพี่จีมันพี่จีมันแรงมากพี่จีมันโคตรแรง
อุ้ยมันอุ้ย สวยสวยมันอยู่กันเยอะอยู่กันเยอะ ผมยิงฟรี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 หลังมันเจ็บหลังมันเจ็บหลังมันเจ็บ
แรงมาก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 น้อง กูตามอยู่ไกลกูตามอยู่ไกลกูตามอยู่ไกลกูหิวยังไงวะ
ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งอุ้ยพี่ฮิวพี่ฮิวโคตรแรง เหมือนในเจไอฮิวเลย
อยู่ไหนมันอยู่ไหนอุ้ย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 ระวังระวังระวัง
อุ้ยผมเลือดผมไม่ลดเลยว่ะฮิวดีจัด
ต้องแดดมาต้องแดดมาต้องแดดมา ตายซะมึงตายซะมึง เออจังวะ
ตาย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 
สวยสวยสวยอุ้ยหลังหลังมาหลังมาหลังมา
ช่วยผมช่วยผมช่วยไอ้เชี่ยแม่งตัวแม่งไม่อยากกระยกชุน
อุ้ยหลังมาหลังมาอุ้ยหลังเยอะจัดช่วยด้วยช่วยด้วย
ผมลุกผมลุกมันจะมันจะตายมันจะตายมันตายไอ้ควายลูกพี่กูเหรอไอ้โง่
สวย
ยึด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 
ไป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 อ๋อเราเราต้องพยายามยึดพื้นที่
อันนี้น่าจะเป็นยึดป่ะ มันมีไอรอนแมนว่ะมึงไอรอนแมนตัวปลอมกูไอรอนแมนตัวจริงมาดีเวน
จริงจริงน้องจริงจริงอุ้ยมันมาไกลมันมาน้องระวัง
ผมไหวผมไหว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 เอากูรอดไม่เชี่ยไปเลยนิดเดียวเอง
หลบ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 อ้าวอ้าวโอ้ยอย่ายิงผมพี่อุ้ยเฮ้ยมันมีปืนด้วยว่ะมันมีป้อมปืนด้วยกัน
ใช่ไอ้นั่นแหละที่มันฆ่าผมพี่
ไอ้เวนแม่ง ไม่ตั้งป้อมเลยตั้งป้อมสอยเลยไอ้มีบูบอลินด้วยว่ะ
พี่ตายยัง
เกมไม่ของดีจัดแต่ว่าพี่จะแบบเน้นบุกให้น้อยหน่อยว่ะพี่ไปเน้นฮิวให้มึงดีกว่ากายเอาไปน้อง
บุบลินตายบุบลินตาย
พี่ฉีดยาไปให้มึงแล้วตอนนี้
สวยตอนรู้สึกมีพลังเลยขออนุญาตขออนุญาตเข้าลึก
กูตามกูตามอยู่กายกูตามมึงกูตามมึงโอ้โหกูโดนกูโดน
มาดิที่ไอรอนแมนตัวปลอม ผมโดนลูกโดนลูกเยอะมากทีมเราอยู่ไหนวะ
บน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  ไม่
ไหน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 
บนเห็นไหมเห็นไหมมายืนจ้องหน้า
เข้าเลยเข้าเลยขออนุญาตล้วงเลย
เข้าเลยเข้าเลยตาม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 เลย
มาดิไอรอนแมน
อุ้ยปืนปืนปืนไกลไหนปืนมา
ไอ้เหี้ยนี่ฆ่ากู
เห็นปืนมาไอ้ตรงนี้แหละ
มึงถือเฮ้ย
เออ
อ้าว ชนะแล้วเหรอเอาเอายังยังมีเป้าหมายถัดไป
ยังยังยังมีมีอีกลานบินแช่แข็งวะไกล
มาดิเดี๋ยวกูจะเผาด้วยไฟของกู
เฮ้ยเดี๋ยวเราร้อนเกินน้องเราร้อนเกิน
มาดิมาดิที่มันป่ะพี่มันป่ะมันป่ะพอพี่เล่นไอตอนพี่เข้ามือป่ะ
ใช่เกมแม่งโคตรมันคุณผู้ชม ใช่มันเล่นง่ายกว่าฉลามแม่งเล่นยากชิบเป๋งเลย
มันคอมโบไอรอนแมนเนี่ยดำกับแดง แล้วพี่พี่เดินไปดูหน้ามันเดี๋ยวหน้ามันเขากดส้นตีนนะ
เฮ้ยมันน่ารักเฮ้ยมันน่ารักอยู่
ไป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 
โอ้พี่ตามพี่ตามว่ะกายกูตามหลังมึงแบบแนบชิดอ่ะ
มามามา เฮ้ยเหมือนจะเจอเลยสามสอง
เจอปะ
หนึ่ง
เดี๋ยวกูมา
ไหนวะ
ยังไม่เจอสายสายสายเยอะกายสายสายโคตรเยอะ
ซ้ายซ้ายซ้าย สายเยอะสัตว์เยอะสัตว์
อุ้ย damage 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 อุ้ยโอ้ยโอ้ยกายตัวกูทำอะไรได้ไม่รู้ดูดิโอ้ยเหี้ยน่ากลัวชิบหาย กูแยกร่างได้แม่งอติอติเมื่อกี้แขวน
พี่ระวังระวัง เราต้องเข้ายุทธศาสตร์หรือแช่แข็งไอ้เหี้ยตัวแทงมันป่วนจัดเลยว่ะ fighter มันป่วนมาก
สวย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  จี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 ไปจีไปจีไปอุ้ยหลังมาหลัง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  เอากูวะ
ผมจี้ตัวหลังตายหนึ่ง
บนบนบนโอ้โหแม่งตัวแทงแม่งปวดจัดกายแต่แม่งจะตายแล้วกายมันเจ็บมาก
ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่พี่
แตกแตกแตกสวยแตกแตก ยิงไปไกล
วูบูลินวูบูลินวูบูลิน จี้อยู่จี้อยู่
ตามจีอยู่ตามจีอยู่ ตายไปน้อง
นี่เจอ combo สองหุ่นยนต์จีหายไปดิน้อง
โอ้มันมีตัวเก็บฮิวด้วยนี่หว่า เฮ้ยไปไหนหมดน้อง คือไงอะถอนทัพแล้วเหรอ
เมื่อผมตาย
เยอะเยอะกายหูเยอะจัดเลยกาย อูกะอูกะอูเยอะอูกะอูกะเลยเมื่อกี้กูโดน
ผมรีบเกิดมาช่วย
ไอ้กายตายเหรอ
ไอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วผมตาย
อุ้ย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 ไม่เอาหลังกูกายอ้าอ้าผมขอโทษครับพี่ ขอโทษครับอย่าทำผมเลย
Iron Man หล่น Iron Man หล่น
พี่มาน้อง
ผมมาบูบลินอยู่ บูบลินจะหล่นบูบลินจะหล่นบูบลินหล่นบูบลินหล่นผมเก็บสาม
จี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 มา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 แตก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 กูเชี่ยมันชิบหายขวาขวาขวาฉลามไกล ฉลามมาชอบงับคุณนี่ไงเจอปืนเจอปืนเจอปืนเข้าไปดิ
สวยพี่ ส่วนกูจะงับหน้ามึง หลามตายหลามตาย double kill ไอ้เหี้ยไก่ยินเอาไอ้ไก่ยินเก็บห้า
สวยสวยน้องสวย
ยึดเลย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 
หุ่นหลังหลังมาหลังมาหลังมาหุ่นหลังเยอะหลังเยอะหุ่นหลังเยอะหลังเยอะ ไอ้กูกดกูกดติดตั้งไปกูกดล่อให้
ตุ้ม
หุ่นหลังมาไกล
อุ้ยผมมันติมันติไม่ไม่ตายอุดหรือไม่ตายวะผมช่วยอยู่ผมไม่ได้ตายสวย ผมจี้ผมจี้
ไอ้หมดไอ้หมดไอ้หมด
ตายหมดตายหมดตายหมดโดนหมด
แตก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 
มาดี
บนบนมีมีมีบนอีก
มาดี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 กูจีหมดกูจีหมด
เชื่อแม่งนัวจัด แล้วมึงโดนอันตีกูไปดิว้ายิงถล่มยิงถล่มยิงถล่มไอรอนแมนยิงถล่ม
สวย
คนมันไอ้เหี้ยคนมันเลย
พิมพ์ฮิวให้หน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงน้องพี่มาอยู่ มาละมาละกายโอ้ชิวเกิน
จบแล้วว่ะ เอาจบแล้วอ๋อแซลเป็น best of three
อ๋อโอเคชนะสองคือจบเลย
เลยไม่มีด่านสาม วิหลามมันได้เอ็มอ่ะ
อะไรวะ โอ้ยมึงไม่กดไปสิบเก้าคิวเหรอมึงเล่นได้ไงวะเนี่ย
ผมก็สิบหกเลยนะพี่
โอ้โหไอ้กามกดไปสิบหกคิวเลยเหรอมึงเยอะจังอะ
มันมัน กู damage ผมห้าพันไอ้หลามสามพันมึงล้านกูไอ้หลาม
ไหนไหนไหนกูขอดูกระดานกูหน่อยดิเปมโอ้โหผมเจ็ดคิวเองทุเรศจังวะ เชื่อคนมันเลยว่ะกายวันนี้ขอบคุณกายหงิดมากนะครับมานั่งเล่นเป็นเพื่อน
ใช่เกมมันแบบมันหนุกอะผมแบบเพิ่งเล่นเสร็จเหมือนกัน
แม่งมันมาก กาย
แล้วแบบเครื่องกำลังติดเลย
แม่งเล่นที่มือกูเจ็บที่คอ
<laughs>
แม่งตะโกนโวกเวกโวยวายมาก
เห็นที่มือ
เจ็บคอไปหมดเลย แปลกนะเล่นเกมกับไอ้กายทีไรนะเล่นที่มือเจ็บที่คองงเหมือนกันนะครับผมสรุปแบบนี้ซีซั่น สอ จุดห้า มีการอัปเดตใหม่คุณผู้ชมเพิ่มฮีโร่ใหม่ Ultron นะครับ เพิ่มแผนที่ใหม่ Arakko ครับ โหมดเฉพาะนะครับผม Battle Matrix Protocol Team-up ใหม่อีก หก คู่ ปรับสมดุลฮีโร่หลายตัวระบบใหม่ มีกิจกรรมของรางวัลและ skin ฟรีครับ ท้ายคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆในคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับว่า Ultron เนี่ยโหดไหมหรือจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าหรือว่าเออมี team-up ไหนคู่ใจที่เพื่อนๆอยากจะได้ลองคอมเมนต์นะครับผมแล้วเจอกันในเกมครับโหลดเลย Marvel Rivals เล่นฟรีบน Steam ลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะ เจอกันครับ